สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของ Shiba Inu สำหรับคลิปในวันนี้นะคะเราจะไปเกาะติดตามข่าวเกี่ยวกับกระเป๋าเงินค่ะที่มีการเปิดในบล็อกเชน layer ที่สองนั่นเองนะคะตอนนี้ก็มีผู้ไปสมัครนะตอนนี้เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งแสน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะมีประมาณ หนึ่งแสน ตอนนี้เกินกว่า สองแสน เข้าไปแล้วค่ะก็มีนักลงทุนค่ะก็เข้าไปทดสอบระบบและก็ไปสมัครนะคะและก็มีการ ทำธุรกรรมมากกว่าหนึ่งล้านค่ะเดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้ค่ะนอกจากนี้ค่ะก็มีข่าวนะในเรื่องของนะ โครงการต่างๆค่ะตอนนี้ก็มาสมัครนะ เข้าร่วมใช้นะบล็อกเชน layer ที่สองของ Shibarium นั่นเองกว่า เจ็ดพัน นะโครงการหรือ ดีแอป ไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้ค่ะนอกจากนี้ก็มีปลาวาฬค่ะยังคงเก็บสะสมชิบะเพิ่มเติมอีกนะคะตอนนี้ค่ะปลาวาฬล่าสุดเก็บชิบะถึงเก้าสิบเก้าล้านนะคะพันล้านชิบะนะคะนอกจากนี้ก็เป็นข่าวอื่นๆค่ะที่เกี่ยวกับ payment การใช้เหรียญชิบะอินุในการ ในการท่องเที่ยวนั่นเองผ่านนะคะ BitPay ค่ะนี่ก็คือข่าวสารสำหรับชิบะอินุในวันนี้ค่ะก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวสารนะคะคลิปทุกคลิปนะคะไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะสิ่งสำคัญเพื่อนๆอย่าลืมสามข้อนี้เสมอบริหารจัดการทางการเงินของเราค่ะกระจายความเสี่ยงไว้และก็อย่าลืมนะคะในเรื่องของความรู้ค่ะในเหรียญที่เราจะลงทุนไม่ใช่เฉพาะชิบะเท่านั้นนะคะทุกเหรียญค่ะไม่ว่าเราจะลงทุนอะไรเราต้องมีความรู้ไว้ค่ะและก็ติดตามโปรเจกต์ข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับเหรียญที่เราถือค่ะนี่ก็คือคำเตือนเสมอนะคะเราไปดูสภาพตลาดสักเล็กน้อยค่ะตอนนี้นะคะตลาดก็เริ่มนะเขียวนะแต่เขียวไม่แรงเท่าไหร่ค่ะดูได้จากบิตคอยน์นะคะตอนนี้บิตคอยน์เริ่มนะเริ่มผลักตัวไปที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย แล้วนะคะเพื่อนเรามาดูเหรียญใหญ่อย่างบิตคอยน์สักเล็กน้อยค่ะนะพอหากบิตคอยน์ไปแตะ สามหมื่น ได้นะก็มีโอกาสทำให้ทั้งตลาดคริปโตค่ะนะอาจจะพุ่งตามนั่นเองนะคะตอนนี้ นะอย่างที่เรารู้นะคะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาบิตคอยน์ไปแตะที่ สองหมื่นเก้าพัน ได้แล้วนะคะแต่ไปชนแนวต้านนั่นเองก็ถูกทุบลงมาดิฉันคาดการณ์ว่ายังไงก็มีโอกาสวิ่งไปที่ สามหมื่น แน่นอนนะเพราะดิฉันจำได้ดิฉันตามราคาบิตคอยน์ครั้งแรกๆเนี่ยวิ่ง สองหมื่นห้าพัน มา สองหมื่นแปดพัน นะคะมันก็ผ่านมาได้นะคะแต่วิธีการวิ่งของมันแน่นอนค่ะมันก็มักจะเขย่าคน นะทุกทุกรอบนะคะมันก็ดันขึ้นและก็เขย่าคนนะจะมันจะเป็นแบบนี้เสมอนะคะเพื่อนฉะนั้นค่ะลูน่า อ่า ลูน่าคลาสสิกชิบะค่ะ เหรียญที่ดิฉันถืออยู่นะคะ ก็ทิศทางนะ ตอนนี้ทั้งลูน่าและชิบะจะสังเกตว่า sideway ออกข้างเหมือนกันเลยนะคะ พักตัวยาวนั่นเองนะ ชิบะเนี่ยก็พักตัวอยู่ระหว่าง หนึ่งศูนย์ กับ หนึ่งหนึ่ง นะ สูงสุด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง นะ นานมากนะ เราจะเห็นว่าชิบะเนี่ย sideway อยู่อย่างเงี้ยประมาณ สอง อาทิตย์แล้วนะเพื่อน นั่นหมายความว่าไงชิบะปลาวาฬกำลังเก็บของหรือไม่ไม่ยอมให้ไปค่ะ หากใครไปดูในกระดานเทรดจะเห็นได้ชัดเลย ว่าปลาวาฬวางไม้เก็บของค่ะ ลองไปสังเกตใครอยู่ในกระดานเทรดของ Binance ไปสังเกตนะคะ เราจะเห็นมีนะปลาวาฬวางขายอยู่นะคะ ให้ราคาอยู่ระหว่างที่เขาวางไว้กับนะคะ ซื้อของค่ะนะ เขาวางไม้ซื้อกับวางไม้ขายไว้กั้นไม่ให้ราคาวิ่งหรือไม่นะ นี่คือการวิเคราะห์ส่วนตัวนะ เพราะสังเกตว่าลูน่า ลูน่าคลาสสิกก็เช่นเดียวกัน ชิบะก็เช่นเดียวกันค่ะ วิ่งอยู่ในกรอบนานมากค่ะ นั่นก็คืออย่างชิบะเนี่ยวิ่งอยู่ หนึ่งศูนย์ ค่ะ กับ หนึ่งหนึ่ง นานมากค่ะเพื่อน นี่คือการเก็บของของปาวานหรือไม่นะคะ เพราะสังเกตข่าวปาวานก็เก็บทุกนะ แทบจะทุกอาทิตย์ทุกวันด้วยนะคะ อย่างล่าสุดปาวานก็เก็บอีกแล้วนะคะ ราคาล่าสุดของชิบะอยู่ที่ สิบห้า นะคะ เม็ดเงินอยู่ที่ หกจุดสี่สาม billion ค่ะ volume การเทรดเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดหกเจ็ด ล้าน ดอลลาร์นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นปาวานมากกว่ารายย่อยนะ อ่า ราคาล่าสุด หนึ่งศูนย์เก้า ค่ะนี่ก็คือสถานการณ์การเคลื่อนไหวของราคาชิบะอินุค่ะ เราไปดูกระแสข่าวค่ะนะ ตอนนี้ก็มีข่าวในเรื่องของการประกาศธนาคารโลกแนวโน้มของเศรษฐกิจโซนเอเชียค่ะ ก็ออกมาบวกนะคะ เพื่อนเศรษฐกิจเริ่มจะดีหรือไม่นะ อย่างที่เราเห็นนะคะ จีนประกาศนะ เหมือนประกาศยอมรับ สินทรัพย์ดิจิตอลค่ะ และก็ออกสินทรัพย์เองด้วยจีนนะคะ และก็ยังมีกฎหมายต่างๆออกมารองรับเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิตอลนะคะ ไปก่อนสหรัฐอเมริกาอีกนะคะ ฉะนั้นจับตาดูว่าโซนเอเชียเราจะไปก่อนหรือไม่นะคะ มาพัฒนาเรื่องสินทรัพย์ดิจิตอลก่อนสหรัฐหรือไม่ แต่ตอนนี้ค่ะ สหรัฐกำลังคึกคื้นอยู่ หากเราติดตามข่าวสหรัฐนะคะ ตอนนี้ก็กำลังนะติดตามเรื่องกลต.ค่ะ ที่ถูกเรียกไปสอบนั่นเองว่า นะทำไมยังไม่มีนโยบายทาง นะเกี่ยวกับทางการเงินเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิตอลที่ชัดเจนนะคะเพื่อนฉะนั้นจับตาดูต่อไปค่ะ ตอนนี้อารมณ์นักลงทุนก็อยู่ที่ระดับ หกสิบเอ็ด นะคะ ก็อยู่ในโซนของความกล้าอยู่นะคะเพื่อนเราไปดู ข่าวชิบะอินุค่ะ วันนี้ค่ะผู้มีอิทธิพลชุมชนชิบะก็มีการทวิตแบ่งปันกันนะคะว่าตอนนี้ค่ะนะบล็อกเชนของชิบะกำลัง popular กันเพื่อน ปรากฏว่านะมีผู้คนค่ะมาสมัครใช้นะบล็อกเชนค่อนข้างเยอะมาทดสอบระบบนั่นเองดูได้จากกระเป๋าเงินนะคะจำนวนค่อนข้างสูงและก็ผู้สมัครโครงการก็สูงเช่นเดียวเช่นเดียวกันค่ะ เราไปดูข่าวนี้ก่อนเลยค่ะ ข่าวเกี่ยวกับนะคะนะบล็อกเชนชิบะเรียมนั่นเองมีผู้เข้ามาสมัครนะเพิ่มนะเกี่ยวกับกระเป๋าเงินค่ะ Wallet นั่นเองถึงนะรวมแล้วมากกว่า สองแสน Wallet ค่ะ และมีถึง หนึ่ง ล้านธุรกรรมค่ะ เคลื่อนไหวในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ ก็ใช้นะคะมีการเคลื่อนไหวในการใช้กระเป๋าเงินนั่นเองตอนนี้มีกระเป๋าที่นะเข้ามาถือนะชิบะอยู่ประมาณสองเกินกว่า สองแสน กระเป๋าค่ะ ธุรกรรมก็ หนึ่ง ล้านธุรกรรมนะคะ เราดูเนื้อหาสักเล็กน้อยค่ะ เป็นข้อมูลที่มีการเก็บในระบบเครือข่ายทดสอบของชิบะเรียมเบต้านะคะ ซึ่งมันเติบโตอย่างต่อเนื่องดูได้จากที่อยู่กระเป๋าเงินที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดมากกว่า สองแสน กระเป๋านะคะ เพื่อนนี่ก็คือข่าวนะคะนะ โดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็นะ ตอนนี้มากเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากข้อมูลนะคะ และมีการทำธุรกรรมทะลุ หนึ่ง ล้านนะไปแล้วนะคะ ในการเคลื่อนไหวทำธุรกรรมในข้อมูลบล็อกเชนนะคะ ในช่วงของการทดลองระบบนะคะ นี่ก็คือข่าวสารที่มีการแบ่งปันนะคะเพื่อนนอกจากนี้นะคะ ในช่วงวันในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาค่ะนะการประมวลธุรกรรมรายการนะต่อวันนะคะเพื่อนตก เก้าพันห้าร้อยสามสิบ รายการค่ะ อย่างเมื่อวานล่าสุดนะคะ ก็มีรายการทำธุรกรรมค่อนข้างเยอะมากค่ะนะนี่ก็คือข่าวค่ะ เราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะนะข่าวนี้เป็นเรื่องของนะคะผู้สมัครเข้าร่วมโครงการนะคะ เป็นแพลตฟอร์มนะ ดีแอป แอปพลิเคชันต่างๆ นั่นเองก็เข้ามาสมัครนะเพื่อนะใช้นะบล็อกเชน layer ที่สองหรือชิบะเรียมค่ะ ตอนนี้กว่า เจ็ดพัน รายการเข้าไปแล้วนะคะเพื่อนมากกว่า เจ็ดพัน รายการนะคะ ก่อนหน้านี้ ห้าพัน รายการและก็ เจ็ดพัน แต่ตอนนี้ทะลุ เจ็ดพัน ไปแล้วนะคะ ดิฉันก็ติดตามชุมชนและทีมนักพัฒนานะคะ ก็เห็นเขาอยู่ระหว่างนะคัดเลือกคนที่จะมาเป็นพันธมิตรค่ะนะมันจะมีส่วนหนึ่งสำหรับเข้ามาเป็นพันธมิตร คือเข้ามาร่วมกับนะชิบะนะคะกับอีกส่วนหนึ่งไม่ได้เข้ามาร่วมนะคะ แต่สามารถเข้ามาเปิดใช้ผ่านบล็อกเชนได้ ก็หมายความว่า ดีแอป ต่างๆ สามารถนะเข้ามาเปิดใช้บล็อกเชน layer ที่สองได้นั่นเองนะนั่นก็คือส่วนหนึ่ง ฉะนั้นนะคะบล็อกเชนจะแยกเป็นสองส่วนค่ะเพื่อน ส่วนหนึ่งเป็นนะ กลุ่มนะที่เข้ามาเป็นพันธมิตรกับชิบะอินุนะก็คือเข้ามาร่วมปาร์ตี้ก็เหมือนกับอาจจะมาเป็นหุ้นส่วนกันนะกับชิบะนั่นเองโดยนะคะตรงนี้ก็จะต้องผ่านการคัดเลือกคัดเลือกของชิบะอินุค่ะทีมงานชิบะก็จะคัดค่ะอย่างเช่นที่ผ่านมาค่ะ อ่าโปรเจกต์ของพาวค่ะโปรเจกต์ของเหรียญพาวนะคะโปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที นั่นเองก็ผ่านการคัดเลือกคัดเลือกของทีม ของทีมงานของชิบะอินุเช่นเดียวกันค่ะอย่างเงี้ยจะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเหรียญชิบะค่ะนะก็จะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลและทำงานร่วมกันกับทีมนักพัฒนาและก็ทีมงานของชิบะเป็นหลักนะคะฉะนั้นทีมโปรเจกต์ที่นะชิบะคัดแล้วเนี่ยก็จะมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์โดยทีมงานชิบะเท่าที่เราจะสังเกตเห็นนะถ้าทีมเหรียญไหนโปรเจกต์ไหนทีมงานชิบะมีการโปรโมทแบ่งปันนั่นหมายความว่าเป็นพันธมิตรหรือทำงานร่วมกันค่ะแต่สำหรับโครงการอื่นๆที่อาจจะใช้ชื่อชิบะนำหน้าหรือไว้ท้ายและตามด้วยชื่อของ แพลตฟอร์มต่างๆก็จะเป็น DApp แพลตฟอร์มที่ชิบะไม่ได้เข้าไปเกี่ยวแต่เปิดผ่านบล็อกเชนชิบะเท่านั้นซึ่งไม่ต้องผ่านการ เขาเรียกว่า ไม่ต้องผ่านการสัมภาษณ์จาก ทีมงานชิบะนะกลุ่มเหล่านี้สามารถนะมาทดสอบระบบและก็สามารถเปิดได้เลยเมื่อระบบบล็อกเชนมันพร้อมให้ทำงานแล้วนะคะเพื่อนนั่นก็คือจะมีสองส่วนค่ะที่เราจะเห็นนะที่มีการเปิดผ่านบล็อกเชนของชิบะอินุค่ะนะในข่าวนี้เขาพูดถึงมีตอนนี้ก็มาสมัครถึงมากกว่า เจ็ดพัน รายการค่ะฉะนั้นเรารอจับตาดูหัวหน้านักพัฒนาก็มีการแบ่งปันนั่นเองนะและตอนนี้ได้รับการแต่งตั้งจากชุมชนให้เน้นย้ำนะคะ ตอนนี้หัวหน้าโครงการค่ะได้รับการแต่งตั้งจากชุมชนให้เน้นย้ำถึงแอปพลิเคชันจำนวนมากที่หลั่งไหลเข้ามาค่ะเพราะมันจะเป็นจุดดีมันจะช่วย burn เผาชิบะอินุในอนาคตเพื่อลดอุปทานนั่นเองตอนนี้ค่ะด้วยชิบะนะเป็นเหรียญนะคะกระจายอำนาจค่ะการที่หัวหน้านักพัฒนาจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องผ่าน ความเห็นชอบจากชุมชนและส่วนใหญ่ชุมชนก็คือปลาวาฬนั่นเองนะเพราะปลาวาฬรายใหญ่จะถือชิบะอินุค่อนข้างเยอะนะคะเพื่อนฉะนั้นค่ะเขาก็แน่นอนเขาก็ต้องให้นโยบายไปนั่นเองเน้นเรียกนะแพลตฟอร์ม DApp ให้เข้ามาเปิดผ่านบล็อกเชนชิบะอินุเยอะๆค่ะเพราะมันจะช่วยลดอุปทานนั่นเองนะนี่ก็คือสิ่งที่ดิฉันวิเคราะห์นะดูจากข่าวนะคะ ฉะนั้นค่ะเราคงจะได้เห็นแพลตฟอร์มอีกหลากหลายแพลตฟอร์มมาเปิดผ่านบล็อกเชนชิบะอินุนะคะ ฉะนั้นรอจับตาดูต่อไปค่ะ แพลตฟอร์มการรับ Shibarium นะคะ ก็มีข้อมูลนะคะ มีการส่งใบสมัครอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ หก มีนาคม ช่วงนั้น สามพัน ดอลลาร์ค่ะ เอ้ยขออภัย สามพัน แอปพลิเคชันค่ะ ต่อมาก็เป็น ห้าพัน นะคะ และล่าสุดมากกว่า เจ็ดพัน นะคะ เราไปดูข่าวปลาวาฬต่อค่ะ การสะสมจำนวนมหาศาลของปลาวาฬเพิ่มชิบะนะ ล่าสุด เก้าสิบเก้าพัน ล้านตัวค่ะ นี่ก็คือข่าวของกระเป๋าเงินปลาวาฬอีทูเลียนนั่นเอง มีการรายงานว่ามีการซื้อชิบะเพิ่มด้วยมูลค่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านดอลลาร์ในธุรกรรมเดียวนะคะเพื่อนช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ก็รวมแล้วประมาณ เก้าสิบเก้าจุดสองเก้า นะ ชิบะค่ะนะนี่ก็คือข่าวของปลาวาฬนะคะ เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะดิฉันก็พยายามทำข่าวให้สั้นที่สุดนะคะ ไม่ไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลานะคะ ข่าวล่าสุดนะคะพูดถึงชิบะค่ะ Shibarium นะคะ เป็นตอนนี้ค่ะเหรียญชิบะก็มีการ list นะ list อยู่ใน payment นะหลายๆแพลตฟอร์มค่ะ ที่สามารถนะนำไปชำระแทนเงินได้นั่นเอง ตัวอย่างค่ะ Nowment ค่ะ และก็ อ่า BitPay ค่ะ และก็ Binance Pay และก็นะ อ่า Coinbit ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายๆค่ายนะคะ ที่ดิฉันไม่ได้เอ่ยนามก็ยังมีอีกหลายค่ายค่ะ แต่จำไม่ได้หมดนะคะจำได้เฉพาะบานะค่ายใหญ่ๆนะคะเพื่อนชิบะก็ถูก list ไปในแพลตฟอร์มให้บริการทางการเงินนั่นเอง และนี่ก็อีกหนึ่งแพลตฟอร์มค่ะ ที่ตอนนี้ก็มีพันธมิตรบริษัทท่องเที่ยวในสหรัฐอเมริกา ก็ยอมรับชิบะให้เป็นสินทรัพย์ชำระแทนเงินได้นะคะเพื่อนโดยชำระผ่าน BitPay นะ BitPay นั่นเองนี่ก็คือข่าวค่ะที่นำมาแบ่งปันนะคะว่า Bit นะ BitPay ก็มีการแบ่งปันผ่านทวิตนั่นเองว่าตอนนี้ค่ะ สินทรัพย์ดิจิตอลนะของ อ่าของนะแบบฟอร์มของเขานะคะสามารถที่จะไปชำระใน การท่องเที่ยวในสหรัฐอเมริกาได้แล้วนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินสดค่ะ แต่ใช้เป็นนะสินทรัพย์ดิจิตอลหรือเหรียญคริปโตต่างๆได้นั่นเองนะคะ ซึ่งนะบอกก่อนนะคะ ในแต่ละแพลตฟอร์มการชำระ เงินด้วยสินทรัพย์ไม่ได้มีเหรียญคริปโตทุกเหรียญนะคะ มันจะมีเฉพาะเหรียญที่ลูกค้าเขาเรียกร้องเท่านั้นนะคะ ส่วนใหญ่เท่าที่ดิฉันติดตามมา ก็จะเป็นเหรียญที่ติด top อยู่ในเหรียญหนึ่งร้อยอันดับแรกหรือไม่ก็เจ็ดสิบอันดับแรกห้าสิบอันดับแรกนะคะ ก็อยู่ราวๆนี้ค่ะ ไม่ได้ทุกสินทรัพย์นะคะ เราไปดูข่าวสุดท้ายกันค่ะ ข่าวนี้พูดถึงนะคะ ชิบะนะ ตอนนี้กำลังเห็นการเคลื่อนไหวธุรกรรม เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นนะคะ เรามาดูข่าวนี้ค่ะ Shibarium นะคะ ในเรื่องของนะ เครือข่ายชิบะนะมีจำนวนธุรกรรมเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะตอนนี้เพิ่มขึ้นถึง เจ็ดร้อย ธุรกรรมในช่วงเวลาสั้นๆค่ะจำนวนธุรกรรมพุ่งขึ้นนะจากประมาณ ห้าพัน นะเป็นนะ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย การพุ่งขึ้นอย่างฉับพลันนี้ดูเหมือนไม่ปกติและทำให้นะคะอาจจะทำให้หลายคนงงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจาก ประสิทธิภาพที่ค่อนข้างสงบของโทเค็นชิบะค่ะ นะด้วยเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการเพิ่มจำนวนการทำธุรกรรมยังไม่ชัดเจนแต่บางคนคาดการณ์ว่าอาจเป็นเพราะความสนใจที่เพิ่มขึ้นของนักลงทุนรายย่อยและกิจกรรมของปลาวาฬที่ไหลเข้ามาอย่างกระทันหันตัวบ่งชี้เชิงเทคนิคค่ะชี้อัตรานะชี้อัตราการเผาผลาญ ก็ยังหยุดหยุดนิ่งนะเพื่อนอัตราการเผาเนี่ยน้อยมากค่ะถ้าเราไปดูการ burn การเผาของของชิบะแต่ทำไมอัตราการทำธุรกรรมมากขึ้นมีกระเป๋าถือมากขึ้นเพราะดิฉันเชื่อว่าปลาวาฬรายย่อยเห็นการเติบโตของชิบะอินุจากการเปิดตัว Shibarium จากกระแสข่าวที่กำลังทำอยู่ณตอนนี้นะอย่างเช่นมี wallet นะถึงสองมากกว่าสองนะ สองแสน กระเป๋าและก็มีโครงการ ดีแอป ต่างๆมากกว่า เจ็ดพัน นั่นเองก็อาจจะเป็นการดึงตัวนะดึงนักลงทุนปลาวาฬให้เข้ามาเก็บอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อนนี่ก็คือสิ่งที่นะ ข้อมูลทำไมมันพุ่งขึ้นนะคะ จากสาเหตุเครือข่ายของ Shibarium นั่นเองนะคะและก็อนาคตการเปิดตัวชิบะเมตาเวิร์สด้วยนะคะแพลตฟอร์มของชิบะเองนะคะนี่ก็คือข่าวสารค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ที่เอามาแบ่งปันสั้นๆนะคะเพื่อนนะฉะนั้นก็ปิดท้ายนะคะชิบะอินุจะเติบโตหรือไม่เพื่อนๆก็ลองไปวิเคราะห์ดูค่ะนะการก้าวของราคาปิดท้ายด้วยการกาวราคาค่ะนะ คลิปไหนไม่พูดเรื่องการกาวราคาไม่ได้เลยนะคะมีโอกาสการวิ่งรอบต่อไปเพราะตอนนี้ค่ะชิบะนะพักตัวนานนั่นเองขายของนานค่ะเตรียมหรือเปล่าอนาคตค่ะตอนนี้ปาวานเนี่ยเก็บของอย่างนานเพราะปาวานอาจจะรู้นะว่าอนาคตค่ะบิตคอยจะต้องพุ่งไป สามหมื่น นะฉะนั้นค่ะปาวานรอบิตคอยพุ่งหรือไม่นะคะเพราะหากบิตคอยพุ่งไป สามหมื่น แน่นอนค่ะชิบะจะพุ่งตามค่ะและหากบิตคอยไปแตะ สี่หมื่น หรือนะทะลุ สี่หมื่น ไปได้ไปถึง ห้าหมื่น มีโอกาสลุ้นที่ชิบะจะไปถึงหนึ่งเซนกันเพื่อนและคนไทยเราอาจจะเปลี่ยนชีวิตกลายเป็นมหาเศรษฐีกันนะเพราะคนไทยเราเนี่ยติดนะลงทุนชิบะค่อนข้างเยอะค่ะมากกว่าหนึ่งร้อยเหรียญค่ะหนึ่งร้อยล้านเหรียญนะคะมากกว่าหนึ่งร้อยล้านเหรียญชิบะค่อนข้างเยอะค่ะนะฉะนั้นค่ะ นะดิฉันก็ขอให้คนไทยเราทุกคนค่ะประสบความสำเร็จทำกำไรกันได้มากกว่าสิบล้านค่ะหรือนะคะนะตามเป้าหมายที่เพื่อนๆวางไว้ค่ะจับตาดูนะฉะนั้นค่ะสิ่งสำคัญตามโปรเจกต์อดทน ถือและรอกันเพื่อนและความสำเร็จจะมาช่วงที่เราถือมันจะมีการวัดอารมณ์เราเสมอค่ะเพราะมันเป็นเรื่องจิตวิทยาของตลาดหากเราเข้าใจจิตวิทยาตลาดค่ะเราจะชนะตลาดค่ะเราจะทำกำไรได้นะคะเพราะคนส่วนน้อย สามเปอร์เซ็นต์ คือคนที่อดทนและถือเท่านั้นส่วนใหญ่หากเราไปดูประวัติคือเขาถือมากกว่าสองปีนั่นเองนะคะบางคนโชคดีมากถือแค่ปีเดียวเข้ากระทิงพอดีเลยนะคะฉะนั้นค่ะนะเราจะเป็นคนส่วนน้อยได้ชนะอารมณ์ตัวเองให้ได้ค่ะช่วงตลาดผันผวนและถูกกลไกของข่าวกลไกของจิตวิทยาตลาดมาทดสอบระบบ นะอารมณ์ของเราค่ะหากเราเข้าใจตลาดนะและอดทนเราจะชนะค่ะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะและเพื่อนๆท่านใดเพิ่งมาตามหรือตามมานานแล้วไม่เคยกด Subscribe เลยช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดิฉันทำคลิปต่อต่อไปนะคะเพื่อนบอกก่อนนะคะดิฉันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการทำข่าวและก็ไม่ใช่เป็นนักข่าวแต่มาแบ่งปันด้วยใจชอบและแบ่งปันเฉพาะโปรเจกต์เท่านั้นนะคะเพื่อนและข่าวสารที่มันเกี่ยวกับโปรเจกต์นะคะ ฉะนั้นหากนะเหรียญ Shiba เหรียญ Luna Classic มันได้ตามเป้าที่ดิฉันวางไว้แล้วก็จะหยุดทำข่าวนะคะเพื่อนก็จะไปเปลี่ยนทำข่าวเรื่องอื่นต่อไปค่ะนะฉะนั้นเพื่อนๆก็เช่นเดียวกันดิฉันเชื่อว่าโอ้ถ้าได้กำไรแล้วก็คงไม่ตามข่าวแล้วนะไปใช้ชีวิตค่ะนะอ่าช่วงนี้ก็ทำข่าวด้วยความสนุกค่ะทำให้ดิฉันได้ความรู้ด้วยนะคะการมาทำข่าววันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ